สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Change Life by Need Coach นะครับ กับผมนาถประยะนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อย่างที่บอกนะครับผมจุดประสงค์ของการทำตัวพอดแคสต์ตัวนี้ของผมนะครับ คือต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรืออยากจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งที่ดีขึ้นนะครับอาจจะยังไม่ได้เน้นเรื่องของการที่จะประสบความสำเร็จในครั้งเดียว แต่ผมจะนำเอาสิ่งที่ผมทำแล้วเปลี่ยนแปลงและตัวเองดีขึ้นนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้รับฟังรับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า คราวที่แล้วผมพูดถึง อ่า นิสัยของคนสำเร็จอันดับแรกก็คือหนึ่งเราจะต้องเป็นนักจัดการตัวเองนะครับ ผมจัดการให้ได้ทำเรื่องที่ต้องทำ จัดการให้ได้ทำเรื่องที่ควรทำนะครับ ในเวลาที่เหมาะสม ครั้งนี้วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกถึงนิสัยของคนสำเร็จอีกหนึ่งจุดนะครับ ว่าจุดเนี้ยถ้าเราไปถึงเนี่ยรับรองนะครับ เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และเราจะเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมนั่นก็คือนิสัยของการเป็นนักลงมือทำทันที ง่ายๆนะครับผม ถ้าวันนี้เรายังผลัดวันประกันพรุ่งอยู่ แน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องการจะเป็น สิ่งที่เราต้องการทำมันจะยังไม่เกิดแน่นอนครับ แล้วตรงนี้อะไรบ้างนะครับ ที่เราหยุดเราไว้ กับการที่เราอยู่กับที่หรือหยุดเราไว้ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า อันดับแรกเลยนะครับ ผมส่วนสำหรับผมมันเป็นประสบการณ์ตรงก็คือเรื่องของอารมณ์ วันนี้ฉันอยากทำเรื่องนี้ วันนี้ฉันยังไม่อยากทำเรื่องนี้ ก็เลยวางเป้าหมาย เราทุกคนนะครับ ทุกครั้งที่โค้ชของผมนะครับ บอกเอาวันนี้เรามีเป้าหมายอะไร เป้าหมายที่คุณอยากจะเป็นคืออะไร เป้าหมายที่คุณอยากจะทำคืออะไร ระยะสั้น สามวัน สี่วัน อาทิตย์เนี้ยเราอยากเป็นอะไร เราอยากดีขึ้นจากจุดไหน ผมในตอนนั้นก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรได้ทันทีนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันไกลตัว มันเป็นเราได้ไหม มันยัง มันยังจะใช่ในสิ่งที่เราต้องการอยู่ไหม อันดับแรกก่อนที่จะว่าเราจะ ทำอะไรเนี่ย ผมว่าเราควรจะ วางเป้าหมายที่ชัดเจน และถ้าเราวางเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว สิ่งต่อมาก็คือเราต้องไม่เอาอารมณ์นำ แต่เราต้องมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องการ มันเป็นสิ่งที่เรานี้จริงๆ เหมือนเราอยากดูมือถือ เหมือนเราอยากดูละคร เหมือนวันนี้ตอนนี้เราหิวข้าวแล้ว เราจะไม่รีรอใช่ไหมครับ ที่จะเดินไปสั่งอาหาร หรือเดินออกจากออฟฟิศ ลุกจากโต๊ะทำงานไปหาอาหาร หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะทาน เราจะทำมันเลยทันทีถูกไหมครับ เพราะว่านั่นเรามีเรามี drive ก็คือความหิวเป็นตัวนำ นั่นแหละครับ เราก็ทำแบบเดียวกันกับเป้าหมายหรือสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ฉันอยากลดน้ำหนักให้ได้ละ หนึ่งกิโล สิบกิโลภายในสามวัน สี่วัน ห้าวัน เจ็ดวัน แต่ถ้าเรายังกินข้าวแบบเดิม เรายังมีนิสัยแบบเดิม เออ วันนี้ฉันต้องไปงานเลี้ยงรอก่อน พรุ่งนี้ค่อยทำ พรุ่งนี้ค่อย ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยใส่ใจสุขภาพ นั่นแหละครับ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราแตกต่างจากคนที่เขาลงมือทำทันที อ๋อ วันนี้ไปงานเลี้ยงนะ ฉันก็จะขอทานเท่านี้นะ เราร่วมได้ครับ เราสังสรรค์ได้ เพราะเรายังเป็นมนุษย์สังคม แต่เราก็ลดการทานลง หรือโอเค พรุ่งนี้ฉันจะ ไม่ใช่พรุ่งนี้ วันนี้ฉันจะออกกำลังกายให้ได้ สิบนาที อ่ะ เรามีหลากหลาย มีมากมายหลายวิธีเลยครับ วิ่ง สิบนาที ซิทอัพ สิบนาที คาร์ดิโอ สิบนาที หรือจะเป็นทำ plank ให้ได้ สิบ ยก อ่า เนี่ยครับ เริ่มจากจุดเล็กๆครับ เราไม่ต้องวิ่งที สิบ กิโล หรือว่าไปลงวิ่งมาราธอนรายการใหญ่อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เราทำจากเรื่องเล็กๆ ง่ายๆนี่แหละครับ หรือใครหลายๆคนนะครับ เริ่มมีระเบียบวินัยในการในชีวิตด้วยการพับที่นอน ผมเคยดูคลิป TikTok อันนึงครับ เป็นคลิป TikTok ที่ง่ายๆมาก ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลก ขอแค่คุณตื่นขึ้นมาแล้วพับเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบ นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องแรกที่เราทำได้ง่าย ไม่ต้องทำอะไรให้ใหญ่โตครับ ขอแค่เราตั้งใจทำและลงมือทำมันทันที เริ่มต้นจากเอาชนะที่นอนกันนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถเอาชนะที่นอนได้แล้วนะครับ เป็นผลสำเร็จ ฝากไว้ครับกับ Life Need Coach นะครับ ผมฝากติดตามให้กำลังใจและหวังว่าข้อคิดและสิ่งที่ผมทำเปลี่ยนแปลงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน และพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ